กอล์ฟ เบญจพล บินเกาหลีทำหน้ารอบ 3 เตือนแฟนคลับนักบูลลี่ กอล์ฟ เบญจพล นักแสดงชายที่ถูกพูดถึงประเด็นศัลยกรรม กอล์ฟ เบญจพล ซึ่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงใบหน้าเพื่อสร้างความมั่นใจ ล่าสุดกอล์ฟ เบญจพล ได้โพสต์ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่เจ้าตัวบินลัดฟ้าไปเกาหลีเพื่อทำศัลยกรรมอีกครั้ง โดยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 และได้โพสต์ภาพการเดินทางไปถึงประเทศเกาหลี และเข้าพบแพทย์ก่อนผ่าตัด ซึ่งเจ้าตัวได้พูดทิ้งไว้ว่าเต็มคาราเบล ก่อนจะเปิดเผยภาพหลังผ่าตัดที่ได้แปะผ้าพันแผลอยู่ โดยระบุข้อความว่า ก่อนจะเปิดทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะจ๊ะ #หมอคิมฮักยอง #TheBest ปลอแฟนคลับนักบูลลี่ทั้งหลาย อย่าเพิ่งรีบพิมพ์นะจ๊ะ ครั้งนี้คุยกันยาว #เตือนแล้วนะ นอกจากนั้นยังมีเพื่อนๆดาราที่เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก โดยต้นหอมได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าจะทำอะไรอีก ซึ่งหนุ่มก๊อฟได้ตอบกลับว่าจนกว่าเธอจะหันมาเหลียวมอง พร้อมอิโมจิส่งหัวใจ และได้มีบุ๋มปนัดดาได้เข้ามาคอมเมนต์อีกว่ารอชมค่ะ ทางด้านก๊อฟได้ตอบกลับว่าจ้าแม่จ๋า พร้อมอิโมจิยิ้มรูปหัวใจทำเอาโซเชียลฮือฮาพร้อมกับมีคนบอกว่าอยากดู พร้อมทั้งมีคนให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ส่วนนักบูลลี่รอบนี้จะออกมาพูดกันหรือไม่ต้องติดตามชมต่อไป สำหรับแอดขอเป็นกำลังใจให้รอบนี้ออกมาเป็นที่น่าพอใจ และดูดีหล่อวันหล่อคืนนะคะ